ไปมื้อนี้ออกหาเลาะมื้อนี้ ออกหาเลาะทุ่งนามื้อนี้ <coughs> จักสิได้อีหยังแหละมื้อนี้ สงกรานต์ก็แล้วแหละ อันเมื่อคืนก็อยู่จนฮอดเที่ยงคืนเมื่อคืนนี่อันเมื่อยหลายบ่ไหวอันมื้อนี้พักผ่อนก่อนมื้อนี้หาเลาะเล่นทุ่งนาก่อน จักสิได้อีหยังแหละมื้อนี้ ไปไปผู้เดียวนี่แหละ ไปหลายคนมันยาก ของพร้อม อาวุธเฮาพร้อม นี่ ของเฮาบ่คือของผู้อื่นเด้ไป กระตาดอย ไปเด้อ ไผสิไปนำ เบิ่งก้อนหน่อไม้ตอนแรกก็มีแต่ ก้อแห้งๆโอ้ยเนาะ มันคือแห้งคือแล้งจั่งซี้วะ ก้อนหน่อไม้นี่ ถือเขาเผาแหละถือเขาจูด บ่จักงัวบ่จักคนเนาะ มีแต่ ฮอยเขาขุดเขาเขี่ย ฮอยงัวกัดบางทีพุ่น จักมันเข้าไปได้จั่งใดพุ่น เหี้ยนเบิด มีแต่แหนงน้อยๆน้อยๆนะ คันสิเอามันก็มันเอาบ่ได้มันไป เอาไปกินมันก็เอาไปกินบ่ได้มันน้อยหลาย ต้องพาเบิ่ง บ่อนใหม่ละ <coughs> มันแห้งฝนตก ตกอยู่ช่วงก่อนที่ฮอดสงกรานต์นี่มันตกอยู่ฝนก็ได้แต่ตกแห้งอยู่สองเทื่อสามเทื่อแต่ว่า มันก็แห้งเบิดแหละ คันตกต่อเนื่องมันก็สิ มีเกิดหลายอยู่ดอกหน่อไม้ก็ได้อันนี้มัน บางทีนี่ เบิดเลย เห็นตัวเขียวๆมันมันแหนงน้อยๆนึง มันแหนงมันน้อยมัน เอาไปกินมันก็บ่มันเอาบ่ได้ นี่ก็วันที่สิบเจ็ดเมษายนเลยนี่ หากคนอื่นเขาอยู่ดินน้ำดินหยังกินเหล้ากินเบียร์ แต่ว่าออกมาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาดีกว่า สบายใจดีเว้ยอากาศก็เย็นดี มันก็สิส่ำนี้แหละมันยามแล้งมันสิออกแห้งๆจักหน่อย ต่อไปฝนก็สิตกแล้วนี่ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ กินน้ำก่อน เมื่อยแล้ว อ่า อืม แดดแดดกับพ่อแดด เมื่อย ไปต่อเฮา มาหาหน่อไม้มาหาคุจุจี หน่อไม้ก็บ่ไหล ไปแต่บ่ถึงแก่ ขึ้นเอาหมักทินแกมากินกับตำบักหุ่ง กระทิน มันอยู่ในท้องนา มีแต่บักที่แก่ บักกะทินนี่อันแถบบ่ต้องซื้อไผเลยนะ คันตกยามแล้งนี่ อันพอสิมีกินอยู่